อย่าเพิ่งไปตัดสินว่าเออเขาเป็นภาวะสิ้นยินดีหรือเปล่าหรือเขาเป็นซึมเศร้าหรือเปล่า
อ่าอ่า ใช่ใช่
คุณพ่อคุณแม่สังเกตเห็นว่าลูกไม่ค่อยมีเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นมาอยู่นะครับเพราะงั้นเองตรงนี้บางครั้งเองถ้าถามไปแบบตรงๆหรือว่าถามคำถามด้วยการเข้าใจความรู้สึกหรือสะท้อนความรู้สึกไปถ้าได้ความรู้สึกกลับมาแสดงว่ามันก็ยังมีหรือแม้กระทั่งถึงวัยรุ่นที่เป็นแบบภาวะสิ้นยินดีแล้วก็ตามเขาก็ยังสามารถพูดชื่อเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกได้เหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าความรู้สึกที่มันมีต่อคำพูดนั้นเช่นสมมติว่าบอกว่ามีความสุขอย่างเงี้ยเขาอาจจะรู้สึกได้แค่ครึ่งนึงหรือได้
อืมอืม อืม อืมอืม อืมอืม อ่า เออ อืม เออเออ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่พูดก็ได้
เท่าที่พี่เคยได้มีแบบมีโอกาสคุยมันจะเรียกได้ว่ามันไม่รู้ว่าสิ่งที่เป็นตอนนี้มันคือมันจะเรียกว่าอะไรเท่าที่ได้ฟังหลายๆคนก็จะบอกว่ามันสุขก็ไม่สุขมันเศร้ามันก็ไม่ได้เศร้านะพี่มันไม่ได้แบบแบบนั้นน่ะเออเออจะเจอ
อืมมันดูเฉยๆอ่ะ
เออจะเจอลักษณะแบบเนี้ยจากที่ได้คุยกับหลายๆคนจะเป็นแบบ
อืมถ้าเทียบเป็นสีมันก็ไม่ได้ดำแล้วมันก็ไม่ได้ขาวมันอยู่ตรงกลางมันเทาๆในฟิลเตอร์ที่มันแบบเห็นก็อาจจะเป็นฟิลเตอร์คล้ายๆกับซึมเศร้าเนาะมันก็ยังไม่ได้รู้สึกไปใน
อืมมัน เทาๆอือฮึ
way แบบที่มันเป็นซึมเศร้าเลย
เออ มันไม่ได้อยากจะฆ่าตัวตายแต่ตายได้แต่ไม่ได้อยากที่จะฆ่าตัวตาย
อ่า ซึ่งจริงๆมันเป็นภาวะที่เข้าใจยากมากๆเนาะเพราะงั้นเองอาจจะต้องมีประสบการณ์แหละเด็กวัยรุ่นบางคนมันก็อยู่ในภาวะนี้เหมือนกันไม่ใช่แค่เด็กวัยรุ่นหรอกคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
เออ เออ เลยโอเค เออ หลายคนจะเจอได้ครับว่า
เออหลายคนก็จะเจอโดยเฉพาะวัยทำงานวัยทำงานจะเจอบ่อยมากเพราะว่าบางครั้งเองมันต้องรับอะไรมาต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยเออบางครั้งเราเราไม่รู้เลยว่าสิ่งที่มันดึงออกไปมันคืออะไรอาจจะเป็นตัวตนหรืออาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่มันถูกดึงออกไปก็ได้
อืมอืม อืม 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 อืม